การพิเศษ
โอ้
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
มันกินได้
นะครับ
ค่ะ
700เลย
จะเป็นผู้เสี่ยง
เออ
รุ่นเลขกันครับพี่น้อง
ลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
รุ่นเลข นี่ครับหน้าตาผู้ เลขบ่ถือ
ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ขาย
ขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข6ค่ะ
ตรวจแล้วกันยังไม่ถืออยู่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะนายกฤษตั้ง
มันถือรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ลอตเตอรี่ว่าถูกรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งไม่ด้วย
สืบกุล ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนียวสมาร์ทจำกัดค่ะ
แล้วรางวัลใกล้เคียงเท่าไหร่นี่
ลอตเตอรี่ถือรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่ง
ผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
บ่เอารางวัลที่หนึ่งก็ได้ดอกใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งเอา
ไม่ดีมันจะจบขึ้นเลย
มาหรอบ่
เออ จบ
ออกตัวใดแล้วเนาะ
จะได้กินน้ำหนองบ่
ไม่กินน้ำมันทำไม
ไม่ถือแน่นอนไม่
ถือแน่นอน
ยังได้กันร้อย
อันใดก็อร่อยเอา
ท่านประธาน
ถือ
แต่
เสี่ยงขึ้นมา
ในเว็บ
ค่าเข้มรถแล้วอ่ะ
ใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข 3ค่ะกรรมการออกรางวัล
น้ำมันนี่ 100%น่ะ
100% ถือ
ประจำหลักพัน เป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะ
เป็นไปว่าได้น้องที่ว่าถือ
ถือมันก็บ่เสียเด้ล่ะ
นายอภิโชติใจชิดช้อย
บ่เสีย
บ่เสียดอกแต่ว่ามันไปเสียสิ้นปีตัว
เจ้าของธุรกิจร้านขายสมุนไพร ธัญญาไทยค่ะ
เสียเพิ่มแล้ว
ก็เสียเพิ่ม
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เสียเพิ่ม
ก็ยังว่าได้มายังวันอาทิตย์หรอกบ่เอาไปเฮ็ดมันเสียเทื่อเดียวมันบ่
สิ้นปีหมดแล้วละสิ้นปี
สดๆครับตอนนี้สดๆครับถ่ายทอดสด
ไปเต็ม
หวยครับถ่ายทอดสดครับ
ลูกบอลประจำหลักพันค่ะท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข1ค่ะ
ไปใหญ่ขึ้นลงไป อยากขาย ดีนะยังได้แค่ใจต้องมา
ออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะ
สองทานหาวเลยไป
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนางกันวราจิตเกษมเทวีกองชำนาญการพิเศษสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
อ๋อ พอนะเอาไปซ้ำเลย ไม่คุยกัน การเบิดเลย การเบิดเลย เอามากันที่เป็นหนึ่ง หาตัว
รอตามไป
เอ้ยรอถึงข้างบนข้างล่างล่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง เขาก็ซื้อเขาอยากไปขัดหลาบเพิ่ม
เขาก็ยังบอกว่าซื้อเอาผมบ่ได้ซื้อเด้ซั่นดอก
ท้ายนะคะและกรรมการหมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัลประ
อะไร
เป็นไรเรา
จำหลัก ค่ะ งาน
เดี๋ยว
เอาเส้นอะไร
มีเส้นเดียวนะ
และนิติการค่ะจะเปิดช่องให้บอล
เส้นเล็กใช่ไหม
เหลือลูกสุดท้ายแล้ว
ตกลงเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวจะได้กินบ่ยอมค้าเบิ่งไปเป็นยังไง
นี่หวยออก ไม่รู้
ไป
หมดแล้วปะ
ตัวสุดท้ายนี่ว่า
ประจำหลัก
น้องไม้มารอเต้นดู
กรรมการ รางวัลท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไป ที่จะเป็นวันหลักแสนลูกบอลหมายเลขนะคะ แสดงให้กองชำนาญการออกรางวัล
ถูกรางวัลใกล้เคียงก็ยังดีนะ
หลักค่ะ
ถูกรางวัลข้างเคียง
มาข้างเคียง
พร้อมที่จะตัดสินใจหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2500 เลขที่ออก
ไม่ได้เสียเลยไม่รู้เลยนะวันนี้หวยออก
อย่าติดศูนย์เด้อ
อย่างนั้น
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็น
608 662
โอ้ยมันกลับหัว
อหย่าง
662
ฟังอีกครั้งค่ะ
เลขเจ้า 667
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ 16 กันยายน